นี่เป็นบรรยากาศถนนคนเดินที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มาพี่น้องมาเดินถนนคนเดิน เขมราฐ ชายแดนไทยลาวครับถนนคนเดินยามแลง
พร้อมกันครับแต่ว่าเย็นแต่ว่าจะกรอบดีปานหยัง
นกอย่างน้อยครับ
นกหยัง
นกกระทาบ่
บ่แม่นเด้ครับไก่น้อยเด้ครับ
ฮะไก่น้อยสิ
แม่นนี่แหละครับว่านกน้อยนกน้อยทำงานได้หลายแต่นี่แหละ
อ๋อไก่น้อยอะไรนะ
ออกจากไข่ใหม่ๆผสมไม่ขายบ่ได้กินหยังนะ
ไก่น้อยทอดตัวนี้
คือพญาคุณนกกระทา
<laughs>
ยี่สิบบาทเนาะ
เอาเลยแล้วแต่
สองอัน
ปีถ้าใคร
อันนี้กี่บาท เอาไหมพ่อ
อยากก็เอา
สองชิ้นสิบห้าบาท
ไข่ปิ้งเขมราฐ <laughs> ไม้ละยี่สิบ
ที่จะแนวกิน
โอ้เต็มไม้เต็มมือใช่ไหมนะ
เขาจะรำตอนค่ำๆมั้งนี่
อืม
เข้าแถวค่ะมาเข้าแถวมาเข้าแถวเพราะว่าจะได้รู้ว่าผู้ชายจะคนไทย เก้าเก้ามาลูก
ใครบอกว่าปังอยู่ เรียน
ค่ะวันที่แปดเขาแห่ขบวนยักษ์ค่ะ เราไปเป็นยักษ์กันค่ะได้ค่ะได้ค่ะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเอามาถ่ายรูปตรงกลาง โอเคโอเคได้เลย
รอบที่สองนะคะที่บริเวณ หน้ากองบริการตรงนี้นะคะ ทาง คุณลูกเล็กของเรานะคะได้ประชา
อืมโอ้เต็มไม้เต็มมือใช่ไหมนะอืม
ที่จะแนวกินเขาจะรำตอนค่ำๆมั้งนี่เข้าแถวค่ะมาเข้าแถวมาเข้าแถวเพราะว่าจะได้รู้ว่าผู้ชายจะคนไทย เก้าเก้ามาลูกค่ะวันที่แปดเขาแห่ขบวนยักษ์ค่ะ
ใครบอกว่าปังอยู่ เรียน
เราไปเป็นยักษ์กันค่ะได้ค่ะได้ค่ะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเอามาถ่ายรูปตรงกลาง โอเคโอเคได้เลย
รอบที่สองนะคะที่บริเวณ หน้ากองบริการตรงนี้นะคะ ทาง คุณลูกเล็กของเรานะคะได้ประชา
ไม่เขามีอยู่ ฝั่งบ้านเหนือโอ้นำโดยท่านผู้นำชุมชนมาเยอะแยะเลยนะครับ สวัสดีนะครับ โอ้เมื่อยหรอครับ บนท่านเมื่อยหรอ ขอเมื่อยได้ โลคาร์บอนคาร์บอนต่ำนะครับแต่ตอนนี้เรื่องของกระทรวงสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ ของกระทรวงกระทรวงใหม่ด้วยนะครับกระทรวงกรมใหม่กรมกระทรวงการเปลี่ยน
บรรยากาศถนนคนเดินที่เขมราฐอุบลราชธานีครับ
ดาวอยู่ดวง เธอใช้ที่แสงสว่าง ดวงใจ มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดาวเธอ
ได้ค่ะ เป็นบะหลั่นดีก็มีนะคะบะหลั่นดีไก่จากวัดหนองเต้านะคะ สามารถเข้ามาชิมก่อนได้ค่ะ ลอยได้ชิมได้ทุกรสชาตินะคะ ทั้งหมดวันนี้ห้ารสชาตินะคะ สามารถมาชิมก่อนได้ค่ะ มีไวน์มัสสังนะคะ signature นะคะ
นี่ไงมันอ่ะ อ่า
ฮะ
ผ้าฝ้าย
ดูได้เลยจ้า โอ้พี่
สวยๆทุกชุด <laughs>
ไหนลองดู
กะจองงอแงอึงเอยกะแต่ไกล สายลมเย็นเย็นโชยพัดที่ชา สูบแต่ยาชุนมานมนาน จนลูกจนหลานมันเต็มบ้าน ได้พักสำราญบ้านเย็นสวัสดีครับ สวัสดี